Best Hip Hop of the Year UrboyTJ จิรายุทธพโลประการ สังกัดอิสระ
ตอบว่าคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัสอยากใส่ข้าวหัวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งอยากใส่ช้างยาว
ผมไม่เคยมารับรางวัลในฐานะแบบว่าศิลปินเดี่ยวแล้วก็ พูดต่อหน้าศิลปินอื่นๆด้วยอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยมีโอกาสทำนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มีใครแจกรางวัลให้ผมนะครับแต่ว่า Guitar Mag เป็นอีกสื่อหนึ่งที่ค่อนข้างเอ็นดูผมมากๆตั้งแต่ผมออกอัลบั้ม Self Made นะครับขอบคุณ Guitar Mag มากๆนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่นี่ด้วยนะครับผมที่ ทนฟังผมแพร่มไปสักนิดหน่อยนะฮะก็ พูดถึงรางวัลฮิปฮอปตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นได้นะครับไม่น่าจะเป็นผมได้แต่ว่าก็ถือว่า ผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งใน ฐานะ โค้ชคนหนึ่งในรายการ The Rapper นะครับแล้วก็ produce เพลงให้หลายๆศิลปินแรปเปอร์นะครับไปช่วยเป็นแรงช่วยผลักดัน วงการฮิปฮอปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม